โอ้ยบรรยากาศดีครับคุณแม่ อ๋อที่นี่เป็นแนวโคลนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อ่าวโคลนนะคะ
อ่าวโคลนนะครับ
ค่ะอ่าวที่เป็นโคลนโคลนกับ ป่าชายเลนมันคนละคนละคนละอย่างกับที่โน่น
อ๋อคนละอย่างกับ
ค่ะอย่างนี้ค่ะค่ะ
อ่าวคามนะ
อ่าคนละอย่างกันอ่าวค้อนี่อ่าวค้อ
อ่าวค้อ
ค่ะอ่าวค้อนู่นน่ะเขาลงไปงมหอยกันนู่นนู่นนู่น
อ๋อ
ตรงนู้นเนาะค่ะเดี๋ยวสักพัก
ต้องรอน้ำลงใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ใช่น้ำลงจ้ะน้ำลง
อ่าวค้อครับ
สองนี่
บรรยากาศดีพี่นะ ใช่ บรรยากาศดีมาก ครับผมหิวแล้วครับ
งั้นก็เหรอ
แสงนะครับ ยอดกับข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
หอยตัวใหญ่มากเลย ยินดีต้อนรับสู่ Five Club ออกไปเที่ยวบ้างนะครับผม สำหรับปีนี้ผมเดินทางไปที่จังหวัดชุมพรนะครับ คืออ่าวค้อโฮมสเตย์นั่นเองครับผม แต่ทริปนี้จะแตกต่างนะครับ เพราะว่าเราไป กับคนที่เราไม่รู้จักเลยครับ เพราะว่าทริปนี้เป็นของน้องแก้มนะครับ ไม่อยู่บ้านนะครับผมเขาจัดไว้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยไม่เคยลองไปกับคนที่ไม่รู้จักเลยครับ เส้นทางจากจังหวัดนนท์ไปชุมพรนี่ค่อนข้างจะไกลนะครับ ประมาณห้าร้อยโลได้นะครับ ก่อนมาผมก็เลยไปนอนที่บ้านแม่นะครับ เขาย้อยเพชรบุรีนะครับ เพื่อร่นระยะเวลาทางไปอีกสักร้อยกว่าโลก็ยังดีนะครับ ผมชอบทริปแบบนี้นะครับ เพราะว่าไม่ต้องมานั่งรอกันนะครับ ต่างคนต่างไปครับผม แล้วก็ปักจุดที่เดียวกันเลยครับ ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะครับ กินเลย อ๋อมีอาหารป่าด้วย ก็กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับผมกะเพราเพื่อนตายนะครับ จานนี้ก็ไม่แพงนะครับผมหกสิบบาทนะครับ น้องผมก็สร้างคอนเทนต์อีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับรถเนี่ยครับตลอดเลยฮะ นี่ครับ จอมสร้างคอนเทนต์
คอนเทนต์หล่อ
รถอยู่ดีก็เหมือนแบตจะเสื่อมนะฮะ เจอร้านพอดี ระหว่างทางก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ไม่ไหวไม่อยากไปดูเนา
ใช่ไหมน็อตยึดสองตัว
อืม
ออกละ
โดนไปนะครับหกร้อยห้าสิบแบตเตอรี่ ไปกันต่อครับผม เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น นะครับ ยังไม่ถึงไหนครับ ประมาณสิบกว่าโลครับจะถึงกันนะครับ
ก็เป็นข่าวว่านี่หาดทราย อ่าวโหอยู่ใกล้ๆอ่าวค่ะ อ่าวนั่งอยู่ น่าจะเดือ บ้า เราเลย นี่บอกว่า นี่บอกว่า ใช่เหรอ ทำไมชื่อเยอะจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอขอ ขอขอ เออ ที่มีกลุ่มคนมาครับ เป็นผู้หญิงปะ
ยังไม่มาทีค่ะ
ยังไม่ใครมาเลย โอเคครับพี่
ค่ะ
แล้วเราก็มาถึงโดยสวัสดิภาพนะครับผมเป็นคน สองคนแรกเลยนะครับ ที่นี่ก็เนี่ยครับ เป็นบ้านเลยนะครับ เอ่อเขาเรียกว่าเจซิลแอน บ่าวนาวานะครับ ก็คนละเก้าร้อยบาทนะครับมีอาหารสองมื้อครับผมไปดูกันครับ วันนี้ค่อนข้างจะอากาศดีนะครับ ไม่หนาว ไม่ร้อนเย็นสบาย แม่บอกว่า อาจจะไปหาหอยแครงให้กิน
นี่ครับ คุณแม่ครับผมแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงครับ
ค่ะด้านหน้าค่ะ
โอ้บรรยากาศดีครับคุณแม่
ค่ะ ด้านหน้า
ไปในห้องน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะสามห้องเนี่ยค่ะ
ใช่แล้วไปอาบน้ำ
ไปทำไปทานกล้วยน้ำว้าก่อน
ขอกลับก่อนเว้ย
ค่ะ
โอ้ยบรรยากาศดีครับคุณแม่ อ๋อที่นี่เป็นแนวโคลนใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เป็นอ่าวโคลนนะคะ
อ่าวโคลนนะครับ
ค่ะอ่าวที่เป็นโคลนโคลนกับ ป่าชายเลนมันคนละคนละคนละอย่างกับที่โน่น
อ๋อคนละอย่างกับ
นี้ค่ะค่ะ
อ่าวคามนะครับ
อ่าคนละอย่างกันอ่าวค้อนี่อ่าวค้อ
อ่าวค้อ
ค่ะนี่อ่าวค้อนู่นน่ะเขาลงไปงมหอยกันนู่นนู่นนู่นเรืออยู่ตรงนู้นเนาะค่ะ
ต้องรอน้ำลงใช่ไหมครับคุณแม่
ใช่ใช่น้ำลงค่ะน้ำลง
อ่าวค้อครับ ดูตัวนี้นอนกัน
ค่ะนอนอย่างนี้
ใครกลนะครับจะรู้เลย
นอนอย่างนี้ค่ะ
โอ้ตรงนี้บรรยากาศดี เฮ้ยตรงนี้จองไหมเนี่ย มาก่อนจองก่อนนะ ไม่ไม่สน
เรียกที่นอนก่อน เราไม่เอาเตียงใหญ่หน่อยเหรอ
อ๋อแล้วอีกนี้แค่นี้แหละ
ไง
ดูบรรยากาศดิครับโอ้โห โคตรชิลเลย ที่นี่มีคลื่นด้วยนะครับ ดีแท็ก สุดยอด อันนี้เป็นห้องแอร์นะครับนอนได้สามคน
สามคนสี่คน
แต่ผมว่าน่าจะให้ผู้หญิงเขานอนดีกว่า
ไปนอน ข้างในดีกว่า
บรรยากาศดี ป่าโกงกลาง โอ้สวยมากเลย น่าจะให้ผู้หญิงนอนดีกว่าครับเรานอนผู้ชายง่ายๆดีกว่า อันนี้พาดูห้องน้ำนะครับ ที่อาบน้ำไปแล้วโอ้โหเย็นสบายห้องน้ำดีครับมีสามห้อง
ก่อนมาทริปนี้ก็เป็นสิบคนนะครับสรุปก็เหลือเจ็ดคนเท่านั้นเองครับผมบรรยากาศดีครับที่นี่ยอมรับเลยครับ
แล้วแล้วก็ทยอยมากัน เยอะแยะนะครับ ผมก็ พูดตรงๆไม่ค่อยรู้จักใครเลย มาจากไหนครับเนี่ย
สมุทรปราการครับ
โอ้ไม่ไกลครับผม น้องๆเหรอครับ
เออ เฉียดเทียบ
โอ้ โอ้ไม่ไกลเหมือนกัน
ได้โอ้ยสบาย
ใครเดียว
สองนี่คนละอัน
นั่งหน้าเมื่อยหลังนะ
ช่วยกัน
มันงองงอ
นั่งหน้าอีกคนนั่ง
ใช่ถ้านั่งหน้ามันต้องหันหลังเข้าหากันไงไอหันหน้าเข้าหากัน งั้นเมื่อย
หันหน้าเข้าหากันเหรอ
ใช่ คนหน้าเมื่อยฮะไม่ทันหันหน้ามันหน้า
ไม่ต้องหันหน้ามันหัน
มา
หันข้างหลังลงดิ
เลือก
หันหลังลงอาจจะง่ายกว่าเดี๋ยว
หันหลังลง หน้าหันมาทางหลัง
จิ้มตูดแน่นอน ได้ เรือมันแบบว่าอยู่กับที่แล้วไงมันไม่พ้น
แกเชือกก่อน
มันต้องมีคนขึ้นด้านหน้า
อ้าวเร็วเตรียมรถ โหลน้ำแค่หัวเข่า
เดี๋ยวไปเจอกันชายฝั่งตรงนู้นเลยครับพี่
เดี๋ยวเรือใหญ่รออยู่โน้น ไปกันไปตีหัวเองอ่ะ
อะไร ไหวปะเนี่ย เราอะไหวปะ
ใช่ใช่มันต้องหันหลังใช่ใช่หันหลังนั่นแหละครับ หน้าเมื่อย
ไม่ได้อีกคนนะคะ
อื
เอ
ม
ถ้าไปสามคน
อาบน้ำแล้วขี้เกียจอ่ะ
สามคนนะคะ
เอาอยู่เรือที่เห็นเข้า
ไงวะ
เอาให้ส่งเสียงกันหน่อยดิโอ้
ไปขวาหน่อยครับขวาหน่อยขวาหน่อย
มาเออเอา
เอาลอดเชือกเลยก็ได้ลอดเชือกเลยลอดเชือกเลยลอดเชือกลอดเชือกดิ ซ้ายก็ได้ซ้ายก็
บอกแล้วลมมันแรง
เอางี้ดีกว่าใครลงจะไปเอากลับมา
เอาเอาเชือกเอาเชือกขึ้นหัวเชือกขึ้นหัว
ใครลงจะไปเอาเขากลับมากันเนี่ย
ไอ้พาร์ทเบลเขากลับมาด้วย
ใครจะลงไปเขาเอากลับมาเนี่ย
อ๋อมันตื้นมันตื้น
มันตื้น
เออควักโคนไปเลยควักโคนไปเลย
หนึ่งสอง
ได้อะไรล่ะช่วงนี้
ส้มจี๊ดเนี่ยแม่ตำน้ำตำพริกแกงเองค่ะเดี๋ยวแกงปลาอินทรีนี่แตงแตงโม
อืม อืมแตงโมไหม
แกงกันแตะแกะเอาแกงส้มได้เนี่ยค่ะนี่นี่นี่ค่ะเห็นไหม
อ๋อ
มะเขือในสวนค่ะพริกก็ในสวน
กุ้งหอยปูปลาก็ในทะเล
เรียกเป็ด ไม่ใช่
ต้องซื้อนั่นแหละปูม้ามีค่ะมีหอยแมงภู่เดี๋ยวพ่อเขาขึ้นมาจากนั่นแหละพ่อสั่งหอยแครงเขา
อืม อืม
แล้วก็มีอส่วนเดี๋ยวมีอส่วนอส่วนอส่วนหอยนางรมนี่
อ๋อครับครับ
มีอส่วนแล้วก็มีหมึกผัดหวาน ค่ะกับข้าวเยอะแยะค่ะ
อืมดีเลยครับ
ค่ะมีอส่วนนี่นี่ค่ะ มีหอยนางรมแม่ซื้อเมื่อวาน
อืม
ค่ะซื้อบางทีก็หาเองค่ะหาเองเนี่ยรอบโขดหินเนี่ย
เวลามานี่ต้องต้องจองใช่ไหมคุณแม่
ใช่ใช่
มันคนเต็มตลอด
ใช่ทั้งเดือนเดือนนี้ทั้งเดือนไม่ไม่ได้หยุดเลย
อ๋อ <laughs>
ค่ะนี่เหมือนหอยนางรมเห็นไหมเนี่ยค่ะมีหลายถุง
โอเค อืม ครับครับ
หอยนางรมเพื่อนเขาเตาะเมื่อวาน
อ๋อผมเคยดูในคลิปเขาไปตอกกันน่ะใช่ไหม
ใช่เนี่ยรอบเขาเนี่ยแต่นี่น้ำมันไม่แห้งค่ะน้ำมันไม่แห้งแล้ว
อ๋อน้ำขึ้นอยู่
ใช่น้ำมันลงแล้วแหละแต่ว่าหน้านี้ อ๋อหอยที่มันติดก้อนหินเนี่ยตัวมันจะไม่อ้วน
อ๋อมันแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
ตัวเล็ก
ใช่ตัวเล็กแต่นี่มันคือหอยหอยหอยนางรมอีกพันหนึ่งกับพันที่มันติด
ๆเหมือนหอยสุราษฎร์ไหมคุณแม่
หินเนี่ย ใช่นี่นี่มันคือหอยสุราษฎร์ แต่บ้านแม่ตัวไม่ใหญ่เหมือนหอยสุราษฎร์หรอกเพราะว่าน้ำ
อ๋อ
ความเค็มของน้ำอ่ะที่นี่มันจัดจัดกว่าที่สุราษฎร์ค่ะ
ไม่เหมือนกัน อ๋อ
อ่ะแต่ที่นี่มันจะมีหอยที่ที่ติดกับโขดหินนั่นแหละ
ครับ
ได้อร่อยแต่ว่าต้องให้พฤษภาพฤษภาค่ะ ฝนฝนลมมาจากอันดามันฝนตกแล้วมันจะดี
อืมครับ
มันจะดี
โอเคครับเดี๋ยวเรากินครับคุณแม่ครับผม
ค่ะ
โอ้ย กำลังหิวสวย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 
ปูปูอยู่ในตะกร้าค่ะ
อ่าเดี๋ยว
โอ้บรรยากาศการกินสุดยอด
มาถ่ายรูปมาถ่ายรูปเดี๋ยวพี่ตักเอง
แน่นะ
นี่ครับผมหิวแล้วครับ
ไม่ให้ตั้งสีตักข้าว
นี่น้องเติ้ลกับน้องแสงนะครับ
น้ำก็มีหรอ
อะไรอะไร
นี่ครับเจ้าวัตถุดิบที่เขาทำหามาจากเนี่ยพื้นบ้านนะนะดีมากเลย
ตำลึงมา
ต้องบอกงี้ครับผมว่าอาหารของคุณพ่อคุณแม่อร่อยมากนะครับ สดๆจากทะเลคงจะหาที่ไหนไม่ได้จากที่นี่ครับ
ตื่นไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้น อืม มาจัดไป อันนี้เป็นข้างบ้านของคุณแม่คุณพ่อนะครับ ตอนนี้ทะเลมีแต่ปลาหมอคางดำครับผม เยอะมากเขาบอก ปลากุ้งหายไปเยอะ เนี่ย บรรยากาศดีพี่นะ
ใช่ บรรยากาศดีมาก
นี่ครับ ตอนเช้าๆก็จะมีออเดิร์ฟให้นิดๆหน่อยๆ
เอาคน
โอ้ข้าวต้มทะเลเนาะ
แต่น้ำค้างที่นี่ไม่แรง ไม่ค่อยแรงไม่เหมือน
ไม่มีเลยน้ำค้างผมไม่เห็นไม่มีความแบบ ปวด
ผมอ่านในไลน์ผมงงเอ๊ะ ทำไม
อวยพรให้ด้วย
คน แค่คน
สำหรับ อี พี นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ที่นี่บอกว่า จริงๆก็คือในใจครับ คุ้มมากครับผมบริการดีครับ คุณแม่คุณพ่อนะครับ ยังไงก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ แนะนำมาเกินห้าคนนะครับผมเราจะได้เก้าร้อยบาทนะครับ ก็เจซิลบ่าวนาวาครับอ่าวค้อโฮมสเตย์ครับผมไปนะฮะ อันนี้น้องแก้มเป็นคนจัดทริปนะครับ แต่ว่ามาสายด้วย แล้วก็หลอกเรามาอีกวันหนึ่งครับ เทเท
นึกว่าจะมึงก็
ไปรับงานน้ำมันเครื่องเฉย ยอดครับผม
มี มีมีพูดถึงน้องในทางที่ดีบ้างไหม
ร้อนไหมครับเมื่อคืน
โอ้ยเมื่อคืนไม่รู้สึกเลยเลย
อ๋อ ภาพตัด ภาพตัด